อัสตอม 4405 นะครับทำรถชานเมือง 351 จอดสถานี Banpong
ที่นี่ สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้ประตูทางขึ้นลง ทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาชานเมืองขบวนที่ 351 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาชานเมืองขบวนที่ 351 เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุม คลองตาคต โพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ